รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับพบกับช่อง ที ที สองศูนย์ Star อีกเช่นเคยครับ วันนี้ เราจะไปตกปลาบ่อตองบีกันนะครับผมที่ บ้านกระพวงจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้เปิดตัวมืดหน่อยครับ เพราะว่าถ่ายในรถนะครับ รีบจัดตื่นสายครับตีห้ากว่าแล้วจับฉลากหกโมง ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวให้เพื่อนจับไปก่อนครับ โอ้ย เมื่อวานแย่เมื่อวานก็ไปออกไปตกปลามาครับไม่ได้ปลาสักตัว เอ้ย ได้สี่ตัวนวลจันทร์เอ้ยปลายี่สกตัวน้อยๆครับ โอ้โหเซ็งเลย ก็เดี๋ยววันนี้ไปแก้มือครับ ค่าคันสี่ร้อยบาทครับ น่าจะ สองเจ็ดก็น่าจะชนกันแล้วครับบ่อนี้ สามหก สามหกก็น่าจะชนกันเลย ไม่เกินไปกว่านี้ก็เลยเอาไปแค่สามหกนะครับ เอาไปหนึ่งแปดสองเจ็ดสามหกวันนี้ก็จะประกอบสามระยะ อาจจะหนึ่งแปดสามศูนย์สามหกนะครับ ก็เดี๋ยวไป รับชม กันได้เลยครับ ลุย นาบอสก็มาถึงแล้ว เบอร์ครับ ขอเบอร์ครับ ขอเบอร์ครับ
ศูนย์เก้า หนึ่งสามสี่
เตรียมของเสร็จแล้วครับ น้ำค่อนข้างขุ่นนะครับ เพราะว่าปลามันเยอะครับ <laughs> นาบอสการันตี คนเต็มครับวันนี้ สี่สิบสี่สายครับ เช้านี้ก็ตกเป็น นวดนิ่มครับ ก็ตกเป็น balance นะครับผม balance แตะ สิบเจ็ดตะขอนะครับ <laughs> เราเล่นครับเราเล่น โอเคครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเจ็ดโมงครับ เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันครับ ลุย เช้านี้ตกเป็นหนึ่งแปดครับ จะตกว่ะ เฮ้ย ไอ้บอดโดนอะไรนะ ใหญ่เลย วัดปันเม็ดไง
อ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว อ้าว อะไรครับเนี่ย
มาแล้วครับแต้มแรก
ถ้ามันมันวัดปลามันแบบ มันอ่อนไง ฮะ
อืม ครับแต้มสอง เดือด โอ้ย หุย
อุ้ยปลาอะไรนะ
ไอ้เหี้ยถ่ายรูปไรเต้ยว่าของใหญ่เลยวะ
อะไรอะเต้ย
นินเบอร์นินเบอร์ ช่างเลี้ยงเนี่ย
ยัง
แล้ว คุยไม่ได้นะทั้งวันนะ
ใหญ่ว่ะ
ฮะ เย็ดเคยังไม่ถึงเวลาครับ
โอ้
เมื่อเจ็ดโมงสองนาที เอาคลิปเปล่าเอาคลิปปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวถ่ายให้
ใหญ่ว่ะ เออ
โอ้
เต้ยแม่งเอาอะแต่ยังไม่ถึงเวลาช่าง
มาครับ โลกว่า
เพิ่งจะไปแค่สองนาทีเอง
โลกว่า โอ้โหเบา เราได้เบาที่โอ้โห สับถี่จังเงา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำเป็นใช่ปะ
ทำไม่เป็นแล้ว
มาอีกหนึ่ง
อุ้ยขันหัก
ช่างดิ ช่างดิ
หลุด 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 หลุด
ครับมาอีกหนึ่งครับ โอ้โหลืมกดกล้อง มาอีกหนึ่งครับ โอ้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  เว้นเว้นตัวนี้ กดกล้องกดกล้องก่อนกดกล้องก่อน หมวก
หมดแล้วไปแล้ว
โอ้โหเฮียหมวก เดี๋ยวเดี๋ยวหมวกกดกล้องมาดิ เอ้า
อ่ากระตุ้นนะโอ้โหกระตุ้นให้ไง ดุก
ช่างอะไรวะเนี่ย ไม่ถึงขีดแล้ว
เก็บไปแล้ว ตกอันนี้เลย
มาอีกหนึ่งครับดุกดุกดุก สวัสดีครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้วครับ เงียบครับตอนนี้ มีกินช่วงน้ำเดือดประมาณ ชั่วโมงนึง แล้วก็ห่างตัวมาเรื่อยห่างตัวมาเรื่อย ก็เงียบครับแต่ก็ยังโดนกันเรื่อยๆนะครับส่วนมากจะเป็นปลาเกี่ยวนะครับ ปลามันเยอะครับแต่ว่าก็อย่างว่าครับ อาจจะมีตื่นคนบ้างอะไรบ้าง นี้น้ำก็เป็นฝ้า จับได้ที่อย่างดีครับ แต่ปลาไม่กิน แต่ปลายังแน่นครับเดี๋ยวมาเก็บตกแน่บอกเลย นี่ก็มีรางวัลปลาใหญ่นะครับปลานิลใหญ่ห้าร้อยสามร้อยสองร้อยนะครับ หนึ่งร้อยสี่รางวัลห้ารางวัล ก็จะเฝ้าครับเผื่อฟุก โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ดุกดุก ดุกเบอร์ พอตักให้หน่อย
เอาหลุดแล้วขาดนะ
เหรอ
เอาหลุดแล้วขาด ดูไปโดกูเด้อ ไอ้บอสจุบใหม่ดิ จุบไม่เยอะไปเลย
ใครก็โทรมาใหญ่เลยว่ะ ตกปลาอยู่เนี่ยโหปลากำลังกินเนี่ย
มาครับ ดุกใหญ่ โลกว่า
ไป
มันถอนขึ้นมาไม่ใช่เหรอ น่ะมันถอนแล้วถอนแล้ว
หืม
มันถอน
ยังไม่ได้ถอนมัน
ถอนที่ บอกเลยว่ามันถอน
มาอีกหนึ่งครับ
ปลาปลาหน่อยจ้า
แว้นแว้น ไก่ทอด เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย วัดนะ
โอ้โห ตัวแค่เนี้ย โหพี่วายเฮียตัวแค่นี้ไม่กด ก็เดี๋ยวไปชมผลงานรวมกันครับ นี่ครับ นาบอสจอดจอด ฉายาใหม่ ผลกลับจะหมดอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมจะนั่งตกต่ออีกสักพักนะครับ เดี๋ยวรอชมผลงานรวมตอนเย็นนะครับผม